สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือเปิดดวงความรักราศีกรกฎประจำเดือนมิถุนายนขออภัยค่ะ ประจำเดือนเมษายน 2022 นะ ไปมิถุนายังไงก่อน ขออภัยราศีกรกฎ เปิดดวงชะตาความรักราศีกรกฎประจำเดือนเมษายน 2022 นะคะ วันที่นะคะแอดมินดูแล Channel จะแนบไว้ให้ใต้คลิปนะคะ พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram นะ อย่าลืมนะคะกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ พิเศษพิเศษอื่นๆ อีกมากมาย ขอให้ได้ทราบนะคะ สิ่งดีๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนเมษายนนี้ด้วยเถิดนะคะ ขอบคุณอีกครั้งจากใจนะคะสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่งค่ะ วันที่ประจำราศีแอดมินแนบไว้ให้ใต้คลิปเช่นเดียวกันนะ เอาละ เปิดดวงชะตา ราศีกรกฎกันเลยนะ เอาละ Energy หลักเป็น Justice เลยทีเดียวนะ เปิดดวงชะตาราศีกรกฎค่ะ เปิดดวงชะตาราศีกรกฎ โอเค Energy ด้านหลัง Three of Swords ว่าด้วยเรื่องของการ Healing เยียวยาเต็มไปหมดเลย Justice อยากจะบอกอะไรนะสำหรับ Main Energy ค่ะ โอเค New Karma การเริ่มต้นใหม่นะ สู่ความสัมพันธ์ที่ดีเอาล่ะ Five of Pentacles ค่ะ Energy ด้านหลังเป็น โอเคค่ะ The Wheel ขึ้นเลยนะ Double The Wheel นะ ราศีกรกฎ เริ่มจากคู่ที่เป็นประเด็นก่อนเลยนะ ผู้อ่านมองดูว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนเรียกได้ว่าต้องบอกว่าเป็นอดีตสามีอดีตภรรยา หรือว่าว่าที่อดีตสามีว่าที่อดีตภรรยา คุณทั้งคู่อาจจะตัดสินใจปิดจบความสัมพันธ์นะคะ Energy หลักออกมาบอกเลยว่ามันเป็น Toxic Relationship ทั้งเรื่องชีวิตส่วนตัวที่มันไปกันไม่รอดนะ เรื่องอารมณ์ หน้าที่ความรับผิดชอบ หรือแม้แต่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์ทำให้มันวุ่นวายไปหมด นะ ทุกอย่างมันจบลงแล้วนะคะ ตัวคุณเป็น Eight of Swords นะคะ ผ่านพ้นเรื่องราวเจ็บปวด toxic เสียใจไปแล้ว เตรียมรับกับการเริ่มต้นใหม่ที่จะเกิดขึ้นได้เลยในเดือนเมษายนนะคะ เพราะว่าคุณผ่านพ้น Karma Relationship เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นหนนี้นะคะ Wheel of Fortune ก็คือคุณจะดึงดูดความรักที่ดีที่ใช่นะคะ รักครั้งใหม่ที่เป็นคู่บุญคู่บารมีมากกว่าเป็นคู่คามา ต้องบอกว่าแบบนั้นนะ เอาล่ะ ส่วนใครคนนั้นที่คุณดิวด้วย หรืออาจจะเพิ่งยุติความสัมพันธ์ หรือหย่าหรือเตรียมหย่านะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร หรือธาตุน้ำ ตัวเขาเองก็รู้สึกเหมือนกันว่าการกลับมาคงจะไม่มีประโยชน์อะไร และถ้ากลับมาอีกคุณอาจจะไม่ เรียกได้ว่าอาจจะไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับเขาแล้ว ดังนั้นในเวลานี้เขาอาจจะนิ่งเงียบไปเลย ไม่มีเกณฑ์การติดต่อสื่อสาร และจะไม่มีการติดต่อสื่อสารนับจากนี้ มีแต่การเยียวยานะคะ การเยียวยาเพื่อเตรียมพร้อมไปสู่การเริ่มต้นรักครั้งใหม่นั่นเอง หรือว่าการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องการใช้ชีวิต ราศีกรกฎเนี่ย คุณมีเกณฑ์ว่าจะได้รับโชคลาภเนาะ แบบไม่คาดฝันด้วย เพราะ Eight of Swords อยู่ตรงนี้ คุณอาจจะได้รับโชคลาภ มีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะ ท่านใดที่เคยมีเรื่องที่จะต้องขึ้นโรงขึ้นศาล เกี่ยวกับเรื่องค่าเลี้ยงดู เรื่องหย่าร้าง เรื่องทรัพย์สิน มันจะจบละ เรียกได้ว่าทุกอย่างมันจะยุติลงในเดือนเมษายนก็จะรับข่าวดี คุณจะเป็นอิสระในเรื่องคดีความ แล้วก็เรื่องอื่นๆทางด้านเอกสารที่มันเกี่ยวเนื่องกับกฎหมายทั้งหมดเลย ทุกอย่างยุติละจบลงแล้วนะคะ ตัวเขาเองก็อยู่ในช่วงเวลาของการอยู่เงียบๆคนเดียวมากกว่า เขาเองอาจจะไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่ด้วยซ้ำไปนะคะ เพราะ energy หลักออกมาบอกแล้วว่าคุณทั้งคู่เรียนรู้กันหนักมาก toxic หนักมาก คือมันทั้งท้อทั้งเหนื่อย ทั้งเสียใจ ทั้งผิดหวังเต็มไปหมดเลยในความสัมพันธ์เรียกว่าคุณทั้งคู่เนี่ยน่าที่จะตัดสินใจแล้วว่าห่างกันดีกว่านะ แล้วก็ต่างฝ่ายต่างไปมีชีวิตของตัวเองดีกว่า คุณเองก็มีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ ตัวเขาเองผู้อ่านมองดูว่าอาจจะมีเข้ามาแต่เขายังไม่ได้ตัดสินใจเลือกใครนะ เพราะเขาก็ยังคงเรียนรู้นะคะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอยู่พอสมควรทีเดียวนะ Energy ของ King of Swords ตัดปิดจบ Devil แล้วนะ เตรียมเริ่มต้นใหม่เร็วๆนี้ได้เลยนะคะสำหรับคู่ที่เป็นประเด็นเยียวยารักษาจิตใจให้ดีแล้วก็ก้าวต่อไป มาถึงคนโสด คนโสดนี่บอกเลยว่าคุณอาจจะโสดเกินกว่า 3 ปีนะ เอาจริงๆอะสำหรับบางท่านเนาะ เพราะว่าประสบการณ์ความรักมันทำให้คุณกลัว ซึ่งหวานมองดูว่าดีนะ การที่เราเคลียร์ energy ซะก่อนเนี่ย เราจะได้ดึงดูดสิ่งใหม่ๆที่มันดีจริงๆเข้ามานะ รักครั้งใหม่ของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุไฟได้ เมษสิงห์ธนูนะคะ แต่ energy ธาตุลมบนชาร์ตเยอะกว่านะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมด้วยก็ได้นะ ที่คุณจะได้เจอในหนทางที่ไม่คาดฝัน แต่ The Wheel มันออกมาบอกว่าเจอจากการที่คุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ ในเดือนเมษายนอาจจะได้รับข่าวดีเรื่องงานนะ ญาติครอบครัวอาจจะพาไปไหนนะคะทำให้ได้เจอกัน หรือว่าเจอกันในเรื่องขอคำปรึกษานะ ติดต่อประสานงานนะ คู่ใหม่ของคุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวเนื่องกับราชการรับราชการอะไรประมาณนี้ได้ทั้งคนไทยทั้งต่างชาติแต่ energy ไม่ได้ขึ้นว่าเป็นชาวต่างชาติเยอะนะคะ ดังนั้นก็ได้ทั้ง2 vibration นะเท่าที่ผู้อ่านมองดูแต่ต้องถามว่าพร้อมไหม เพราะเหมือนคุณยังไม่พร้อม มีคนเข้ามาก็จริง แต่ก่อนหน้านี้คุณก็บล็อกไปหลายคนนะ เพราะมันเรดาร์ของคุณมันจับได้ว่าถ้ามันทำท่าทีจะเริ่ม toxic หรือว่าเริ่มไม่ใช่ เริ่มมีดราม่าคุณก็บล็อกเลยทันทีเหมือนกันนะ ดังนั้น เดือนเมษายนเป็นเดือนของความพร้อมทางด้านจิตใจมากกว่า ถ้าพร้อมเริ่มต้นใหม่ได้เลยนะ แล้วคุณจะเจอคนที่ถูกใจนะคะ เร็วกว่าที่คุณตั้งเป้าหมาย หรือจริงๆแล้วเนี่ยมีเข้ามานะคะ หนึ่งในนี้เนี่ยน่าที่เป็นคนที่ถูกใจคนเป็น new love ของคุณได้ เพียงแต่คุณจะตัดสินใจให้โอกาสตัวคุณหรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะ เท่าที่ผู้อ่านมองดูมีคนเข้ามาคุยนะ ถ้าเกิดว่าตัดสินใจเปิดใจนะ พูดคุยดีๆเนี่ย ผู้อ่านมองดูว่ามีเกณฑ์ว่าหนึ่งในนี้จะเป็นคู่บุญบารมีของคุณด้วย ถ้ายังไม่ได้เจอ 1 เดือนขึ้นไปนะคะ เพราะ energy เร็วมากๆนะ บอกเลยนะ เอาล่ะ มาถึงสถานะไม่ชัดเจนจบ ผู้อ่านบอกเลยว่าจบ ทั้งฝั่งคุณฝั่งเขา เสียเวลามาเยอะพอสมควรสำหรับคนนี้ เพราะราศีกรกฎเนี่ยคุณเป็นคนที่ให้เวลาให้โอกาสคุณเยอะ แต่ในวินาทีนี้เนี่ยจบแล้วเตรียมพร้อมเริ่มต้นใหม่ได้เลยนะ คุณจะได้เจอ new vibration นะคะ เป็นชาวธาตุลมอย่างที่ผู้อ่านบอก แต่คนที่ไม่ชัดเจนเนี่ยอาจจะเกินกว่า 4 เดือนหรือเกือบปีหรือเป็นปีเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ยุติปิดจบค่ะ ต่างฝ่ายต่างเงียบ ไม่ได้มีการคุยนะ ว่าตกลงเราจะห่าง เพราะคุณใหม่ชัดไม่ค่ะ เป็นลักษณะเงียบไปเลย แล้วคุณก็กลับมาดูแลรักษาความรู้สึก คุณแค่รู้สึกเสียดายเวลานะ รู้สึกผิดหวังในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะคุณเองก็ตั้งใจทำเต็มที่ และดูเหมือนมันจะดี แต่เพียงแค่ว่ามันไม่ชัดเจน เขาอาจจะมีตัวเลือกหรือตัวคุณอาจจะมี แต่ว่ามันไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ดังนั้น ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณเยียวยาและเตรียมพร้อมที่จะได้เจอกับ new relationship นับจากนี้อีก 3 เดือนมากกว่านะ แต่ว่าคุณจะปิดจบความไม่ชัดเจนน่ะ ก่อนหน้านี้หรือนับจากจบคลิปนี้หรือว่าอาจจะเป็นช่วงเดือนเมษายนนี่แหละที่คุณทำใจได้แล้วว่า ไม่เอาละ move on ดีกว่าไม่รอนะคะ แล้วก็ใช้เวลาสักระยะหนึ่งก็ถึงจะได้เจอนะคะ soul connection คนที่ถูกใจ มาถึงคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นกันบ้างเท่าที่ผู้อ่านมองดูนะ บางท่านมีเกณฑ์การเตรียมการเรื่องเอกสารนะคะ เตรียมเอกสารในเรื่องของการแต่งงานการจดทะเบียนแต่ยังไม่ได้เห็นเรื่องการแต่งงานน่าที่จะขออภัยค่ะ มีการคุยเตรียมการเรื่องเอกสารความสัมพันธ์ครั้งนี้มันลงตัวดีนะคะคุณทั้งคู่มีการพูดคุยกันอยู่บ่อยๆอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเร็วๆนี้คุณจะได้รับข่าวดีจากคู่ของคุณแบบไม่คาดฝันซึ่งก็เป็นสิ่งที่คุณอาจจะรอมานานแล้วก็แอบน้อยใจอาจจะเป็นในเรื่องของอนาคตความรักอนาคตการเป็นอยู่การใช้ชีวิตบอกเลยว่า ไม่ต้องแอบ นะ energy ของโมไม่ต้องแอบน้อยใจเพราะเร็วๆนี้นะคะคู่ของคุณเนี่ยคนรักของคุณเขาจะบอกแล้วนะว่ามีแผนหรือว่า plan การใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกัน plan การจดทะเบียนสมรสแผนการรับผิดชอบชีวิตเนี่ยนะคะ น่าที่จะในเดือนเมษายนนี้แหละคุณได้รู้แล้วนะเขาอาจจะนัดเจอนัดคุยส่งข้อความมานะคะหรือว่าเดินทางมาเจอกับคุณแล้วก็ได้พูดคุยถึงประเด็นนี้ดังนั้นก็อดใจเราหน่อยการที่เขานิ่งเงียบไปเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รักหรือว่าไม่เตรียมนะแต่คุณดิวกับชาวธาตุน้ำและ energy ธาตุดินด้วยเนี่ยถ้าไม่ชัวร์ไม่มั่นใจเขาจะไม่พูดเพราะมันจะทำให้คุณผิดหวังก่อนหน้านี้อาจจะเคยคุยกันไว้แล้วแต่ว่ามันเลื่อนมันคลาดเคลื่อนเขาก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นอีกดังนั้นอดใจรอให้เขาเป็นฝ่ายบอกคุณเองถึงแผนอนาคตคุณค่อนข้าง worry serious เกี่ยวกับแผนอนาคตค่อนข้างเยอะและด้วยความที่คุณทั้งคู่ไม่ค่อยได้คุยกันเยอะช่วงก่อนหน้านี้หรือนะคะอาจจะทำงานอยู่คนละที่เลยไปเรียนคนละที่อยู่ในที่ที่ไม่ได้ใกล้กันนะคะความ panic ในความสัมพันธ์น่ะมันมีดังนั้นให้นะคะไว้เนื้อเชื่อใจกันเยอะๆเขาไม่ได้มีใครถึงแม้มีเข้ามาก็ไม่วอกแวกเห็นไหมคะใจเขามีแต่คุณคนเดียวนะมีใครเข้ามามากมายเขาก็ไม่สนนะ คุณอาจจะดีลกับคนที่เขาธาตุดินเนี่ยมี energy ของความมีเสน่ห์อยู่แล้วแต่ให้คุณไว้ใจเขานะ energy ธาตุดินเนี่ยเขามีความซื่อสัตย์ถ้าเขาตัดสินใจเลือกใครแล้วเนี่ยไม่มีทางหรอกที่เขาจะเหลวไหลไปได้นะคะ คุณอาจจะ ดีลกับชาวราศีมังกรด้วยหรือ ราศีมังกรนะคะอาจจะให้โชคลาภคุณในเรื่องความรักด้วยก็เป็นไปได้ มีความเป็นไปได้สูงนะคนมีคู่นะคะเดือนเมษายนนี้มีเรื่องคุยเยอะมีเรื่องเตรียมการเยอะผู้อ่านมองดูว่าอาจจะเตรียมการในเรื่องของการเดินทางด้วยก็เป็นไปได้นะเพราะ The Wheel มันว่าเรื่องของการเดินทางจากฝั่งคุณเยอะหน่อยไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนมีเกณฑ์ว่าเดินทางได้เจอกันแล้วก็คุยกันถึงแผนในอนาคต ระมัดระวังคำพูดอย่าให้มันมี toxic เกิดขึ้นซึ่งความสัมพันธ์มันดีอยู่แล้วนะคุณมีดาบแห่งชัยชนะไว้ในมืออยู่แล้วอย่าไปทำให้มันเสียเพราะอารมณ์ ไม่เข้าใจให้ถามสงสัยอะไรค่อยๆคุย ประนีประนอมกันเยอะๆยิ่งคนรักกันยิ่งต้องประนีประนอมนะคนเราไม่ใช่ว่าเราไปยอมใครก็ไม่รู้แต่คนที่รักนี่แหมไม่ค่อยจะยอมเราแต่ใจจังเลยกับคนที่เรารักอย่างนี้ไม่ถูกยิ่งรักกันมากเท่าไหร่ยิ่งต้องถนอมน้ำใจกันมากเท่านั้นฝากไว้ให้คิดเลยเอาละองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะมีอะไรอยากที่จะ บอกคุณท่านจะเปิดดวงชะตาให้กับอนาคตของคุณนะขอให้รับพรจากองค์พ่อพิฆเนศเลย โอ้ยในที่สวยจังพระทวิมุขนะคะมีมนุษยสัมพันธ์และจิตวิทยาแม่เดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องใช้คำพูดใช้วาจานะคะใช้สติปัญญาในการที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันลงตัวนะหรือว่าคุณเองเนี่ยถ้าโฟกัสในเรื่องงานเรื่องเงินนะคะเรื่องจิตวิทยาการประชาสัมพันธ์เป็นสิ่งจำเป็นที่ทำให้งานของคุณสำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดีโดยเฉพาะในเรื่องของความรักอย่าคิดนะว่าจะพูดอะไรตามอำเภอใจได้ต้องมีหลักจิตวิทยาในการสื่อสารกับคู่รักของคุณด้วยเช่นเดียวกันทำยังไงให้เขารู้สึกดีนะคะหรือคนที่เข้ามาเนี่ยคุณอาจจะใช้จิตวิทยาในการทดสอบได้ดูอารมณ์ความรู้สึกได้นะคะถ้าทำให้คุณรู้สึกไม่กลัวคุณก็สามารถเริ่มต้นใหม่กับความรักครั้งใหม่ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะท่านให้พรในเรื่องของจิตวิทยาและมนุษยสัมพันธ์มาแล้วท่านใดทำงานเกี่ยวเนื่องกับต่างชาตินะคะไม่ได้เกี่ยวกับงานออนไลน์เยอะเกี่ยวกับต่างชาติเกี่ยวกับวัตถุเกี่ยวกับโลหะอุตสาหกรรมนะเดือนนี้เป็นเดือนที่พุ่งปรี๊ดทีเดียวให้วิ่งเต้นนะคะหาผู้คนให้ความช่วยเหลือดีลกับผู้คนที่อยู่ต่างที่ต่างถิ่นกับคุณเนี่ยนะคะก็จะทำให้งานสำเร็จดีทีเดียวนะเราไปเรื่องงานกันได้ยังไงก่อน <laughs> อ่าน Soft Angel ค่ะ ไหนดูซิมีความเชื่อนะเชื่ออะไรนะ ออกมาสั้นๆอย่างเงี้ยเชื่ออะไร เชื่อมั่นในตัวคุณเองค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะพระเจ้าของคุณพุทธองค์หรือใดๆเลยที่คุณนับถือ support คุณอยู่เบื้องหลังเห็นไหมคะเชื่อมั่นได้เลยว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะมีความสุขคุณมีสิทธิ์ที่จะได้รับชัยชนะคุณมีสิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จ Romance Angel มีอะไรอยากที่จะบอกคุณนะ ไหนดูซิ Calling in your soulmate ค่ะ ใช้เวลานับจากนี้ที่คุณเยียวยาจิตใจ แล้วก็จากการที่คุณเรียนรู้จากความสัมพันธ์ที่ผ่านมา รู้ให้แน่ชัดว่าคุณต้องการอะไรอะไร เขียนไว้เป็นข้อๆ บันทึกไว้ในมือถือ แคปหน้าจอรูปภาพนะคะ Dream List ของคุณมาได้แล้ว เพราะคุณควรจะต้อง calling หรือว่าดึงดูดนะคะ soulmate ของคุณให้เขาได้มาเจอคุณสักทีหนึ่งหรือในเวลานี้ถ้ามีใครเข้ามานะทดสอบใจทดสอบวาจาทดสอบพลังงาน คุณจะรู้ได้ว่าใครคือคนที่ทำให้หัวใจคุณเต้นแรงอีกครั้งหนึ่ง เพราะอะไรรู้ไหมคะ หนนี้พระเจ้ารักคุณมาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักคุณที่สุด นะคะ พวกท่านทั้งหลายออกมาบอกว่า it is safe for you to love รักครั้งนี้ การเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้ มันเป็นรักที่ปลอดภัย อบอุ่นและสบายใจ ไม่ต้องหวาดระแวง ไม่ต้องเหน็บหนาว ไม่ต้องกลัวอีกแล้ว คุณจะไม่มีวันอยู่คนเดียว ถ้าคุณได้พบเจอเขาหรือเธอคนนี้ เป็นกำลังใจให้ราศีกรกฎพบกันใหม่ในเปิดดวงชะตาครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ